เซน อ่ะ what the fuck dude dude เออ shit ว้าว very cool dude
Wow.
ไหมขยะไอ้เหี้ย
ไม่ขยายเฮียอะไรมันก็ไม่ปกติอะไร <laughs> แค่เฮียนั่นดีกว่า
มาเร็ว เร็ว
เอ ออย่าเร่ง
A few moments later.
มึงก็เติมเอฟเฟกต์ให้กูทำไมล่ะ
เซน
อะไร
เซนเซนเซน ฟังกู
ไม่ฟัง
เกมที่นี่ส้นตีนมากเลย
ทำไม
เออคือ เดี๋ยวมึงหยุดยื้อใช้กันดิไอ้เหี้ย
<laughs> ทำไม ทำไม
คือเกมเนี้ย กฎก็คือมึงต้องอยู่ในวงกลมทั้งคู่เว้ยไม่งั้นมันจะ
เอาเหรอถ้ากูออกอ่ะ
มึงก็ลองดูดิ
อ้า
มึงจะขาดหาแม่
<laughs> เฮ้ยมึงมึงมันเกมสองคนมึงก็เล่นกับไอ้เฮียนี่ก็ได้นี่
ไอ้เฮียมันไอ้เฮียนี่มันเออหัวเบคอนเกินไปทำไมวงมันยืดได้วะแบบมันมันดูยืดยืดพอเดินห่างกัน
ไม่ ใช่มัน
ยืดยืด
มัชเมลโล่
แต่แต่มันแต่มันบอกว่าสามารถอยู่ด้านบนและด้านล่างได้เออแต่ว่ามันต้องอยู่ในวงอะส้นตีน
ไปนู่นไปนู่น
วงแม่งโคตรขยะเลยทำไมต้องใส่วงมา
โอ้
โอเคต้องมีคนหนึ่งขึ้นแล้วก็คนหนึ่งลงใช่ไหม แล้ว งั้นกู ต้องไปส่งมึงก่อนโอเค
how dude
โอเคมึงขึ้นมาแล้วกันกูส่ง โอเค
ไปเดินตาม
เสร็จปุ๊บมึงก็ต้องให้กูไปทางขวาไปทางขวา
เดินตามเดินตาม
ใช่ไหม เออ
I think yeah
โอ้
เดี๋ยวมันมันเป็นมันอ๋อ
เซน
อ๋อเป็นกระจกโอเค แล้วปุ่มอ่ะ
โอ้ มึงก็วัดวัดเอาแล้วมึงไม่กดให้กูตั้งแต่แรกอ่ะ
เอ้ากูจะรู้ไหมดิเอามามามา
อ๋อคือมันกดทีละอันใช่ไหม เออปึ๊บ
อ๋อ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 
มาดืด
เดี๋ยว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 โอโอเคโอเคโอเค บอกฮู้ดิ
เออ
โอเคมึงอยู่ไหนมึงมึงลงมาด้านล่างใช่ไหมโอเค
อะไรเนี่ย อยู่ในกระจก เนี่ยอะไรเนี่ยหนึ่งสองสามสี่โอเคกูต้องหนึ่ง เซน
มึงกูก็ต้องทำ puzzle ของกูเหมือนกัน
เออมึงเอาเลขที่มันแบบอันแรกที่อันที่มันฝั่งแรกอะที่มันแบบมาด้วยกันนะดืด
แม่งอยู่นี่
โอ้ย
เหี้ยมันเรียกเป็น regen ไหมเนี่ย
เออนั่นมันดูหลอดเลือดโอเค regen อยู่แต่ regen เท่าขี้ตีนแมว
ขี้ตีนแมวแป้งเป็นยังไงวะกูไม่เคยเห็น กูเลี้ยงแมวมากูยังไม่เคยเห็นขี้ตีนแมวในชีวิตกูเลย เอ้าไอ้เชี่ยผิดอันนี่หว่าว่าจะเป็นหกก่อนกูเอาเจ็ดมาใส่หกกับพ่อ
โอ้ shit my friend
ชิบหายแล้วเอาออกไงวะ
กันดันออกมาดิ
เอาเอาไง
เปิดชิปล็อกดูทูไถๆมันออกมา
ถูถูไถไถ โอ้ ทะดึก
มัน
โอเคได้ละ
มันมีโอเค
สักครู่งั้นกูเอาเจ็ดแม่งไปใส่เจ็ดแม่งเลย
Yeah dude
โอเคเสียงดังป๊อกแบบนี้
master ระดับเด็กน้อย
แต่กูแม่งก็ยังใส่ผิดอ่ะ แม่ง advance กว่าเด็กน้อยแล้วเพื่อนแม่งกูเกินไปแล้ว โอเค
Yeah มันมาใส่ยากจังวะใส่ยากใส่เย็นเป็นห่า
มามามาด้านหลังหน่อยด้านหลัง
ปึ๊บปึ๊บ professional เขาใส่กันนี่
แม่งแม่งใส่ยังไงวะตีลังกาใส่เหรอ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่เกมพายเรือมันจะอัปเดตแบบ
หมูมึงก็ขยันทรมานพวกกูเท
เฮ้ยเราจะเป็นทีมเวิร์ก
ทีม work work เหี้ยอะไรวะแม่ง มึงไปยืนรอกันอยู่บนก้อนหินเนี่ยโคตรทุเรศเลยสัตว์เดี๋ยวนึงกูเหลือสุดท้ายรอเปียบ
เร็วกูเสร็จแล้ว กูเสร็จแล้ว
เออมึงเสร็จแล้วก็เรื่องของมึงกูยังไม่เสร็จ มึงจะรีบหลายไอ้เหี้ย
เร็ว
มึงสั่งอาหารตามสั่งไหมเตะ
เออ แล้วมันต้องไปทางไหนอะ
เดินออกดิ
อะไรอะอะไรรหัสอะไรอะรหัสของกูด้านบนมันหนึ่งเก้าสาม
หนึ่งเก้าสามใช่ไหมด้านล่างอ่ะ
เออของมึงอะไรข้างบน
สามเก้าห้า
โอเคหนึ่งเก้าสามสามเก้าห้ามันเลขเลขหน้าสาม สามตัวหนึ่งเก้าสาม
ไอ้เหี้ยโคตรหวยเลยสัตว์
What the fuck is this dude puzzle again
แป๊บหนึ่งนะ สามเก้าห้า
อ๋อเข้าใจละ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  หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าสาม หนึ่งเก้าสามโอเคอันนี้หนึ่งหนึ่งนั่นใส่หนึ่งโอเคหนึ่งเก้าสาม
แป๊บหนึ่งนะ โอเค
รูปดาว
โอเคกูพร้อมแล้ว
อืม มันก็หมดแล้วนะ
เอ่อ
มันต้องไปทางไหนอะ
สาม เก้า
คุณใส่ผิดด้วยเนี่ย
ห้า ห้าก็สี่อ๋อมันเป็น แนวอันนั้นไง
ดูด
เออต้องอันนี้เออ
แนวคว่ำ อ่ะอ่ะวัด
What the hell เบอร์บอฮู้
อ่ะ มึงมึงมึงเลขอะไรบ้างนะข้างหลัง
นั่นกูพิมพ์ในแชทแล้วสามเก้าห้า
สามเก้าห้า สามก็
มีอีกวิธีหนึ่งมึง เดินไปตรงเดินเดินไปดูใหม่
เก้าห้า หนึ่งเก้าสามก็ถูกแล้ว
แป๊บหนึ่งนะ
ข้างบนข้างบน
ด้านบนเอาเอาเอากล้องออกเอา สามเก้าห้าก็ถูกแล้ว
ก็สามเก้าห้าก็ถูกแล้วแล้วมัน โอ้มีจับเวลาได้เหรอเพิ่งเห็น
เออ แบบสถิติใหม่ไง สถิติ
What the fuck
ขึ้นไปด้านบนปะ
หนึ่ง
ไม่ไม่เกี่ยวกับ
หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าสามก็ถูกแล้วนะ
มึง
อ๋อ
ไอ้เฮียกูก็ว่าอยู่อะไรเอ้ามีแค่นี้เหรอ
อะไรอ่ะ ฮะ
มันมีคำว่า reset เกมโปขึ้นมาแล้วอ่ะ
What
อะ
โอเคกูน่าจำผิดเกม Teleportation
โอ้ยเหี้ยคุย ไอ้เกมไอ้เหี้ยนี่แม่ง
เฮ้ยกูว่าอยู่ทำไมมันแปลกๆว่ามันเป็นหน้าตา
กูสาถอถึงบ้านเลยมึง แม่งโคตรร้อนคุย หิวก็หิวเหี้ยพากูไปเล่นเกมเหี้ยอะไรจบมาในห้านาที โคตรพ่อมึงเอ้ย
เนี่ยละเกมยอมในห้านาทีเลย
คุย
กูมันต้องกูจำกูจำแล้วมันต้องมีสักอันนะกูลืมหรืออะไรว่า